สวัสดีครับ พี่ๆพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ FC ทุกๆพลังรักทุกๆชมรมทุกๆดวงใจนะครับผม ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับผมสวัสดีทักทายเด้อนะครับ ช่วงแรกนี่บ่มีหยังพี่น้องครับต่อโชคจะมาทำอาหารนะครับผม เฮ็ดกับข้าวแบบพื้นบ้านบ้านๆพี่น้องต้อง ขออนุญาตขอประทานอภัยสำหรับพี่น้องอาจสิว่าฮูกอาจสิว่าบ่สะอาดเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดเป็นคนอีสานหรือว่าเป็น คนบ้านเฮาก็สิจักว่าครัวบ้านเฮาประมาณใดกระทะแหล่ๆนี่ล่ะเฮ็ดแนวกินแซ่บนะพี่น้องเอานะครับต่อโชคก็จะเข้าครัวลำดับแรกแล้วสิดัง ไฟซะก่อน บ้านต่อโชค บ่ได้ใส่แก๊สเด้พี่น้องนะครับยังไง ดังไฟแบบนี้ นี่อันนี้เป็นขี้ยางพารา ดังไฟ วันนี้จะทำ ผัดบวบหอม ใส่ไข่นะครับ ผัดบวบหอมใส่ไข่ใส่หมูสับ หุงข้าวไว้แล้วครับ หุงข้าวไว้แล้วนะครับ ก่อไฟก่อไฟ ไฟลุกเลยจวด นี่แหละบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ไฟห้อมลุกหอมๆขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวถ้าไฟลุกจักหน่อยพี่น้องนะครับ ไฟเริ่มลุกจวดๆแล้วครับพี่น้องครับไฟลุกจวดๆแล้ว นี่ เชฟกระทะห้างครับ <laughs> เชฟกระทะห้างครับพี่น้องโอ้เป็นเชฟกระทะเด็กๆเชฟกระทะห้าง แพนด้า มาสวัสดีพี่น้องเร็วๆแพนด้า <laughs> พุ่นกล้องอยู่พุ่น เห็นแต่หูพี่น้องเห็นว่ามาแล้วไอ้เต้าตัวยุ่งมาแล้ว <coughs> โอ้ <coughs> ควร โอ้ชอบบรรยากาศแบบนี้บ่พี่น้องคันผู้ใดมักบรรยากาศบ้านๆแบบนี้คอมเมนต์กดใจให้กำลังใจมาในเด้อนะครับพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศนะครับ หรือว่าอยู่ กรุงเทพกรุงไทยก็สิคิดฮอดบ้านฮอดซองเนาะเบิ่งคลิปนี้นะครับ ไฟลุกแล้วพี่น้องบึ้มๆ ต่อไปก็สิ กะสิผัดได้บัดนี้ เดี๋ยวถ่าไฟอีกจักหน่อยพี่น้องครับถ่าไฟจักหน่อย กระทะร้อนแล้วครับข้างกระทะแล้วฮ้อนแล้วพี่น้องมา ไปที่นี่กะโขลกกระเทียมนะครับ โขลกกระเทียม เทน้ำมันนะครับเทน้ำมันลงไป นี่แหละบ้านๆเฮา แต่ว่าบอกเลยว่าสุดยอด ห้ามดราม่าเด้อครับเฮ็ดกินเอง <laughs> นะครับความสะอาดกับ ผ่านอย.เจ้าของเอง นะครับตำกระเทียม นี่ อุ้ย ครัวบ้านๆเป็นคนที่ชอบทำอาหารพี่น้องเฮ็ดกับข้าวก็เก่ง นึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างจาน เวียกบ้านนี่ ได้เบิดบั่นต่อครับพี่น้องนะครับต่อโชคนี่เป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็ จบการโรงแรมมาด้วยนะครับ นี่ ใส่มือไปเลยยุบลง <laughs> บ้านๆครับทำกินเอง เอากระเทียมลงไปครับคั่วกระเทียมให้เหลือง นี่คั่วกระเทียมให้เหลือง แบบนี้นะครับคั่วกระเทียม เหลืองอู้หอม หอมนะครับหอม เอาหมูสับลงไป หมูสับผีสิงลงไป <laughs> นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเริ่มหอมแล้วครับพี่น้องหอมแล้ว หยอดน้ำมันอีกนิดนึง ถือว่าน้ำมันจะหน่อยนะครับ กระเทียมเหลืองแล้วนะครับเอาหมูสับลง คั่วหมูให้สุกนะครับ โอ้ยนะครับ จริงๆต้องใส่ไข่ก่อนดิ เอาบ่เป็นหยัง สูตรไปสูตรมัน <laughs> ตอกไข่ลงไปครับนี่ เราจะผัดบวบหอมนะครับวันนี้ กลิ่นหอมแห้งพี่น้องอยากให้พี่น้องได้กินนะครับ แล้วก็คน โคเลโคเลไข่นะครับ ขออภัยด้วยพี่น้องกล้องกับสีม่วงสีหยังแน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวกุละ ได้เงินจาก YouTube ได้หยัง มีเงินมีคำสิซื้อ iPhone คือเพิ่นพุ่นละมาถ่ายเนาะ นี่ อันนี้บวบหอมนะครับนี่ผมหั่นล่างไปเรียบร้อยบวบหอม เทฟึ่งลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยน้ำเปล่านะครับน้ำดื่มเนาะน้ำสะอาดเอาลงไป นี่ น่าทานมาก หอมฝุดๆ เริ่มปรุงรสครับ ซอสหอย ใส่ลงไปพี่น้อง ครับ น้ำตาล มักหวานใส่หลาย มักบ่หวานก็ใส่หน่อย ฟ้าไทยนะครับ ผงปรุงรสเนาะนิดนึง นะครับ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวานนิดนึงครับ อย่าใส่หลายมันสิแหลนะครับ จริงๆต้องมีซอสเนาะ อายิโนโมโตะจักหน่อยขาดบ่ได้ ไม่มีซอสเลย ใส่น้ำปลาแทนก็ได้นิดหน่อยนะครับ เพื่อความนัวพี่น้อง นั่น ส่ำนี้ครับ บ่มีหยังการเฮ็ดอาหาร นะครับ ไม่มีอะไรวุ่นยุ่งวุ่นวายนะครับ บัดทีนี้ปรุงแล้วก็ โคเล โคเลให้เข้ากันพี่น้อง กินกับข้าวหุง ต่อโชคหุงข้าวหุงไว้แล้ว เดี๋ยวตักให้ยายกินนะครับ ราดข้าวให้ยายกิน ผัดบวบหอม หมูสับใส่ไข่นะครับ บัดทีนี้ก็รอบักบวบมัน สุก หัวจักหน่อยเนาะพี่น้อง ชิมแบบบ้านๆเลยบ่พี่น้อง อร่อย อร่อย นะครับ แซ่บเลยบัดนี้ ผัดบวบหอมใส่ไข่ ผัดไข่ใส่บวบหอม ได้เบิด ซื้อใดก็ได้นะครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย พาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ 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 จืดจืดจืด พี่น้อง เต็มหม้ออะยะนะครับ น่าทานมาก นะครับ น่าทานมากๆนะครับผม ใส่หมูสับนำนะครับพี่น้อง เฮ้ย เป็นตาแซ่บขนาดนะครับ มาดูหน้าคนทำครับ โฉมหน้าคนทำนะครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ข้าวกะหุง ข้าวกะหุงไว้แล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย กล้องว่ามันอยู่ในถ้ำ นี่ ข้าวกะหุงไว้แล้ว
ฮ้อนบ่ฮ้อนเด้อ
ไปล่ะ คุณยาย บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง เดี๋ยวสิตักมาสู่คุณยายกินนะครับ <laughs>